กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลาดโมสุขูสุขคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลาดเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะบ่าวศิลาดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขูสุขคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นท่านหญิงท่านชายหรือว่า อ่ะผู้หนุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ก็ต่างๆเนาะก็เข้ามารับชมคลิปนี้ก็คือมาหาทางสาวโสดเฮาหรือว่า สาวแตบนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อ่าเพิ่นก็มีชื่อสาวแตบหรือว่าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือสาวสำราญเนาะ คือเพิ่นนี่ก็เป็นสาวเปิดใจ อันนี้ก็คือ เนาะทุกคนเส้นทางเข้ามาบ้านของสาวแตบนี่แหละทุกคนเด้อนี่แหละป่าเพิ่นก็ติดป่าติดดอนเนาะทุกคนเนาะสบายหาอยู่หากินเป็นธรรมชาติดี สำหรับหนุ่มๆคนใดแบบว่าอยากมาสร้างเนื้อสร้างตัวกับสาวแตบเนาะ อ่านี่ก็คือเป็นบ้านของสาวแตบนั่นเองเนาะทุกคนเนาะหลังตุ้นเนาะ สีขาวๆแหละทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็จุดประสงค์ก็อยากมาอัปเดตหัวใจเพิ่นก็คือมาถาม หลังจากที่เพิ่นเปิดใจไปนี่เนาะเพิ่นนี่มีมีแฟนแล้วบ่มีคนฮู้ใจแล้วหรือยังเนาะหรือว่าปัจจุบันนี้มีคน คุยหรือยังเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้แหละ ก็สิเข้าไปถามก็สิถามเรื่องอ่าค่าสินสอดเพิ่นหลายๆคนก็อยากจะฮู้เนาะ ว่าสาวแตบนี่จะมีค่าสินสอด เท่าใดเนาะว่าซั่นจ๊ะ หรือว่าเพิ่นจะตอบได้บ่หรือว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวเราก็ สิเข้าไปโอ้ไปลมแล้วก็เข้าไปถามเพิ่น อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม อ่าให้บ่าวศิลัดเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวศิลัดนี่มี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าบ่าวศิลัดนี่เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะหรือว่าถามในสิ่งนี้ที่ควรบ่ถามหรือว่าเว้าในสิ่งที่บ่ควรเว้าก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะ อ่ะโอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาทางสาวสบายดี
โดย สบายดี
สบายดีทางอ่าสาวสาวแตบ
<chuckles>
บ่หรือว่าสาว
แม่น
โดย
สำราญเนาะ
โดย
อ่ามาพ้อกันนี่ก็เป็นคลิปที่สอง
โดย
ก็คือเก่าเนาะก็สิได้มาอัปเดตเพิ่นนั่นแหละเรื่องหัวใจเพิ่นเพิ่นก็เป็นสาวเปิดใจเนาะ คือเปิดใจในมื้อนั้นเป็นจั่งใดปัจจุบันนี้คนคุยคนลมมีบ่
มี มี มีสองสามคนนี่แหละ
มีสองสามคน
โดย
อืม สองสามคนคือมีน้อยแท้ <chuckles> คือว่าผู้จบผู้งามอยู่เนาะ
<laughs> เพิ่นก็ยังบ่รู้ติเบาะ
อืมบางทีเพิ่นอาจยังบ่เห็นคลิปเนาะ
<chuckles> เออ อาจสิเป็น
อ่
แม่น
ไปได้เนาะ
า แต่ในสองสามคนนี่คนทางใด
โดย
คนไทยเบิด
มีแต่คนไทยเบิดบ่
แม่น
โอ้มีแต่หนุ่มไทยทั้งนั้นเลยนะ
อืม อายุเพิ่นประมาณเท่าใด
หกสิบ ผู้หนึ่งก็ห้าสิบ แล้วก็มีสามสิบห้า
โอ้
โอ้
โดย
ถือว่าอายุเพิ่นเนาะ
ถือว่ามีกลางมีหลายมีน้อยเนาะประมาณนี้
แม่น
โดย
อ่า สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ แต่ว่าในอ่าก็คืออยากถามหกสิบนี่ถ้าแบบว่าให้เอาเป็นผัวเป็นเมียนี่ได้บ่
หกสิบบ่
แม่น
ก็ลมกันก่อนว่ามันสิได้บ่ มันสิเข้ากันบ่แม่น
ก็สิได้บ่แม่นบ่อ่า ก็คือเราถามเพิ่นก็เห็นเพิ่นอายุหลายเนาะ
โดย โดย
อ่าแสดงว่าเน้นในการคุยเนาะคือที่ว่าหั้นแหละ
แม่น
อื
อืม
ม การคุยของเพิ่นก็ดีอยู่บ่
ก็ดี
เป็นจั่งใดการคุยแล้วอ่าความแตกต่างระหว่างสามวัยนี้นี่คุยกับเจ้าเป็นจั่งใด
มันก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดี แล้วก็ เออ โอ้ลมก็แบบ อืม ก็ได้อยู่
แบบว่ามีความน่าเชื่อถือเนาะ
แม่น
อ่า
อืม โดย ๆ
โดย
ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่คุย
ก็ได้เห็น
ได้เห็นอยู่แม่นบ่
แม่น
ถ้าได้เห็นถ้าสมมุติว่าให้เอานี่เอาได้บ่สำหรับคนที่เห็นหน้าเห็นตานี่
ก็หมายความว่าสิเอาบ่ ก็ต้องลมกันโดนโดนแล้วก็
ถ้า ถ้าแบบว่าบ่สมมุติว่าหน้าตาส่ำนี้นะสามารถเอาได้บ่หั้นนะ
โอ้ เอาได้
เอาได้เนาะอ่าแต่ว่าสิเอาแท้หรือบ่แท้ก็คืออยู่ในระหว่างการคุยหั้นแหละ
แม่น แม่นแม่น
อ่าก็เอิ้นว่าต้องความเข้าใจกันเนาะ
โดย
โดย
อ่าว่าสิมีความรักต่อกันบ่เนาะอ่ามันต้องมีความสัมพันธ์ตัวนี้บ่แม่นว่า
แม่น
โดย
คิดอยากเอาแล้วเอาเนาะมันอยู่นำกันบ่มีความสุขเดะเออ
แม่น
<laughs> ก็คือเราถามนี่ก็ถามยกยกตัวอย่างไว้ซื่อๆว่าเออต้องเลือกหน้าตาบ่แบบนี้หั้นนะ
โดย
โด
อืมก็คือเอาได้เนาะ
ย ๆ ๆ
แม่น
โดยโดย
บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป อยู่เรือนมื้อนี้
อยู่เรือนเนาะ
อืม อือ ๆ ๆ
วานนี้ไปหว่านปุ๋ยเดะ
โอ
อืม้ใส่ปุ๋ยแล้วนะ
หว่านปุ๋ยใส่ข้าว
โดย
มันสิงามแล้วข้าวบัดนี้เนาะ
<chuckles>
แม่น
อืม
เบิดจักสอบ
ซื้อสองสอบ ก็หว่านเบิดสองเลย
อืม
แต่ยังบ่พอเดะนะ
ว่ามัน ยังบ่พอบ่
ยังบ่พอเนาะ
แม่น
ยังจักสอบจั่งสิพอบัดนี้
ประมาณสาม เพราะว่าใส่แต่ถุงนั้นก็ยังบ่พอ
สิอ่าประมาณสามสอบแม่นบ่
อืมอือ
แม่น
ก็คือวันละสองยังอีกหนึ่งอยู่นี่บ่หรือว่ายังอีกสาม
ยังอีกสาม
ยังอีกสามเนาะ
ยังอีกสาม
แม่น
รวมๆกันพอดีเป็นห้าสอบเนาะ
แม่น
เออเออๆๆ
โดย ๆ
โดย
คือยังก็คือยังบ่พอ
ซื้อตามงบเรามีเนาะ
สอบหนึ่งหลายปานใดซื้อตอนนี้
แม่น หกแสนซาว
หกแสนซาวโอ
โอ้เกือบพันพู้นเดะนี่เนาะ
้ พัน
อุ๊ย
แม่น
หนึ่ง
พันหนึ่งพู้นแหละ <laughs>
พันหนึ่ง คันสิเหลือก็เหลือปลายเล็กน้อยๆเนาะ
แม่น แม่น
อ่าคันปลายมันก็
โดย
หกแสนนะ
แพงเนาะทุกมื้อนี้
อืม
ป๊าดโต
แม่น
เครื่องของ บัตรใกล้สิออกแล้วบ่บัตรนี่
ก็ยังบ่รู้ เห็นแต่เพิ่นเว้าว่าใกล้สิออกแล้วว่าซั้น แต่ยังบ่ได้เทื่อ
อื ม อือ
มีนายหน้าเฮ็ดให้บ่
มีมี
โอ้
ๆ โดย ๆ
มีบัตรมาปึ๊บนี่ก็ต้องหางานแม่นบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดได้เนาะเถ้าแก่เราบ่มีบ่เนาะอยากอ่าได้คนงานไปเฮ็ดเป็นเด็กเสาะเด็กเสิร์ฟเนาะ
แม่น
อ่าถ้าว่าเห็นคลิปนี้แล้วคิดว่าน้องนี่อ่า ทางสาวสาวแต๊บเนาะ อ่า คิดว่ามีบุคลิกในด้านการเสิร์ฟนี่คือเพิ่นนี่ก็มีประสบการณ์มาแล้วเนาะ
โดย แม่นมีประสบการณ์มาแล้ว
ถ้าว่าอยากได้เพิ่นไปเฮ็ดงานนี่ก็ลองทักมาคุยเบิ่งเนาะ อ่าสำหรับผู้ที่จะได้ไปเฮ็ดงานนำ
โดย
อืม
โดย คันว่ามีแบบเพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดงานนำก็กล้าไปอยู่บ่
ก็กล้าไป แต่ว่าเพิ่นต้องอั่น
อืม
มารับครึ่งทางเดะล่ะ
อ๋อ
มาเครื่องทางมาฮอดเรือนบ่ได้บ่
รับอยู่เรือนก็ได้แฮ่งดี <laughs>
<laughs> หาเรือนก็แฮ่งดีเนาะ เพราะว่าสิได้ให้พ่อกับแม่รู้นำเนาะ
แม่น แม่น
อืม
โดย ๆ ๆ อา แล้วต้องชวนหมู่ไปนำบ่หรือว่าต้องไปผู้เดียวโลด
ไปผู้เดียวก็ได้ แต่คันว่าอยากได้หลายคนก็เอาหมู่ไปนำก็ได้
อื ม โด
มีหมู่อยากไปนำอยู่บ่
ยๆ
ก็ ก็มี
ก็มีเนาะ อื
แม่น
ม
อืม อือ ๆ
ก็คือเรื่องไปเฮ็ดงานนี่คือไปได้เนาะ บ่บ่ย้านอยู่แล้ว
แม่นไป
อืม แต่ว่าถ้าไปในแบบผู้บ่าวผู้สาวนี่กล้าบ่
ก็บ่กล้าปานใด
ก็บ่กล้าเนาะตัวนี้
แม่น
เออ แต่ว่าไปเฮ็ดงานนี่ก็โอเคอยู่ เพราะว่าเราก็สิได้งานเนาะ อ่าคือเพิ่นเอาง่ายง่ายคือคือเพิ่นนี่เป็นเถ้าแก่เราเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ่า เป็นเถ้าแก่มารับเราไปเฮ็ดงานนำ อืม
โดย ๆ
แต่เรื่องผู้บ่าวผู้สาวนี่ขอ ขอบ่ไป แต่ว่ามาหาได้เนาะ
แม่น
เออ มันก็มันก็ต่างกันเนาะ ระหว่างไปเฮ็ดงานกับไปเป็นชู้เป็นสาวเนาะ
แม่นแล้ว
อืม
โดย ๆ อืม กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกิน
กิน
มื้อนี้กินหมกปลา
โอ
หมกป้ลา
หมกปลา
เฮ็ดเองบ่
แม่น แม่เฮ็ด
โอ้ หมกหมกปลาหยัง
ปลาอันนิล
หมกปลานิลบ่
อ
แม่น
แต่ว่าสำหรับสาวแต๊บเฮ็ดเป็นบ่
ืม
เฮ็ดบ่เป็นประเภทหนึ่ง
เฮ็ดบ่ <laughs> ระหว่างเฮ็ดเฮ็ดกินเฮ็ดหยังแหน่เป็นเฮ็ดกินนี่
ประเภทผัดน่าจะได้ แต่ว่าประเภทแกง ประเภทต้มนี่ก็ ประเภทต้มนี่ก็ได้ แต่ว่าประเภทแกงนี่บ่จักเลย
โอ
โอ้้
คือแต่ว่าพวกเมนูผัดนี่ถือว่าเป็นหมดทุกอย่างบ่
แม่น
อืม แต่ต้มนี่คือว่ามันง่ายแล้วเรื่องต้มเนาะ
โอ้
แม่น
<laughs> เพราะว่าส่วนผสมอุปกรณ์มันบ่หลายเนาะเรื่องต้มนี่ แต่ว่าแกงนี่เครื่องเคียงมันหลายเนาะ
แม่น แม่น
เออเคยเฮ็ดอยู่บ่ซะ
อืม
บ่เคยจักเทื่อบ่
บ่
แกงหน่อไม้เดะ
อืม
เคยแกงบ่
ก็เคยแกงอยู่แกงหน่อไม้
อา
อืม
<laughs> อันนี้แนวมักเดะ
<chuckles> ไคแหน่ซั้นเนาะ
แนวมักเด้ แนวเพิ่นมักเนาะ <laughs> อา
เออ แนวเพิ่นมักก็เลยเป็นเนาะ
แม่น
แนวเพิ่นมักก็ต้องมีความใส่ใจแหล้วเนาะ อันแนวอยากกิน
<chuckles> โดย
อืม
ๆ <chuckles>
ก็คือได้มาเปิดใจนี่ก็มีคนโอ้คนลมนี่ก็เพิ่นก็ได้ถาม อ่า เกี่ยวกับเรื่องของสาวแต๊บอยู่บ่ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเจ้าน่ะ
ก็ถาม
ถามอยู่บ่
โดย
อืมเป็นจั่งใดการเพิ่นถามนี่คือเพิ่นนี่เป็นการแบบว่าจู้จี้จุกจิก
อืม
อ่า เรื่องส่วนตัวหลายโพดบ่หรือว่าแนวใด
บ่ เพิ่นก็ถามธรรมดาหั้นนะถามว่า
ธรรมดาเนาะ
แม่น ถามเรื่องไปเรื่องมาซื่อซื่อ
อืม
อืม ในการเพิ่นถามนี่สาวแต๊บนี่ก็บ่ได้มีปัญหาหยังแล้ววะ
โดย
บ่มีปัญหาหยัง
มีปัญหาหยังเนาะ ก็คือว่าแหละอยากรู้ก็ต้องให้ถามเนาะ
โดย แม่น
อ่า ไปคิดเอาเองนี่ก็มันก็บ่ตรงกันเดะเนาะ
โดย
แม่น
อ่า อยากรู้ให้ถามเพิ่นว่า โดยโดย
อันใดตอบได้เราก็ตอบเนาะ
แม่น อันใดเราตอบบ่ได้เราก็บ่
อืม
อืม
ตอบ
โดยโดย
โด
โดย
ย ๆ ๆ
แต่เรื่อง อ่า ค่าดองสินสอดเพิ่นนี่เพิ่นได้ถามอยู่บ่
เพิ่นก็ถาม แต่น้องก็บ่สามารถ <laughs> สิตอบได้ มีแต่ถาม เพิ่นเว้าว่า อยากถามน้องเองอะ แต่น้องก็ว่าว่าให้คำตอบบ่ได้ มีแต่ถามพ่อแม่เบิ่ง
อืม
อืม อือ ๆ ๆ
แต่ว่าในความส่วนตัวนี่ทางแต๊บได้ถามแม่อยู่บ่
ก็ ก็ได้ถามอยู่
เพิ่นได้บอกอยู่บ่ซะ
เพิ่นก็ว่า เอ้า ทาง ต้องทางให้ผู้ใหญ่เข้ามาถามก่อน
อื
อ๋อ ทางผู้ใหญ่ อ่าคือทางฝ่ายชายบ่
ม
แม่น
จั่งสิเว้าค่าสินสอดค่าดองได้เนาะ
อ๋อ ก็คือแบบว่าให้เว้าลอยลอยออกตรงตรงในคลิปนี้บ่ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
ถ้าอยากรู้ก็ เอาง่ายง่ายคืออยากรู้นี่ก็ต้องลมลูกสาวเพิ่นก่อนเนาะ ถ้าว่าลูกสาวเพิ่นนี่มักรักแล้วก็ให้ทางพ่อแม่ฝ่ายชายนี่มาถามเนาะ
โดย
อ่าเรื่องค่าสินสอดเรื่องฮีตคองประเพณีเรามันมีหยังแหน่เนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ่า ถึงจะเป็นคนลาวแต่ก็ฮีตแต่ละบ้านนี่ก็บ่คือกันเนาะ
แม่นแม่น
อ่า นั่นแหละ อืม ก็คือค่าสินสอดนี่ก็ยังตอบบ่ได้ ถ้าว่าอยากรู้ก็ให้ลมลูกสาวเพิ่นให้ติดก่อน
โดย
<laughs>
<laughs>
อ่า
อะฮะ
เอิ้นว่าต้องพิสูจน์ให้เพิ่นเห็นเนาะ
แม่น
อ่ารักลูกสาวเพิ่นแท้บ่ ดูแลลูกสาวเพิ่นได้บ่เนาะ แล้วก็จั่งมาเว้าค่าสินสอดกับ อ่า ทางแม่เนาะสาวแต๊บว่าซั้นซะ
โดย
อืม คือทางแม่อยู่เรือนบ่ซะมื้อนี้
อยู่
อยู่เรือนคือกันเนาะ ย้านว่าออกไปจอบข้าวงามย้านว่า
<chuckles> เพิ่นออกไปแล้วเดะวานนี้
เออ
มื้อนี้ก็อยู่พักผ่อนก่อนเนาะ
อืม
แม่น
อืม แล้วทางเฒ่าพ่อเดะ
พ่อก็ อั่น เพิ่นก็อยู่เรือนนี่แหละ เพราะว่ายังบ่ได้งานเดะ
อ
ยังบ่ได้เวี
อ๋อ
ืม
ยก
อีกอย่างเนาะงานก่อสร้างก็แม่นเว้าช่วงนี้หน้าฝนเนาะอ่า
มันเป็นยามฝนแม่
โดย
มันยากยาก ถึงได้ก็บางที่ก็บางคนนี่เป็นทิศเป็นเดือนก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ เพราะว่าฝนมันตกเดะ
แม่น ตกห่ำตลอด ฝนรินเดะช่วงนี้
อ่า ช่วงหน้าฝนนี่หาเงินยากในการเฮ็ดงานกรรมกร
โดย
ก็ทาง
แม่น
โดย
บ่าวรัฐนี่ก็เคยผ่านประสบการณ์นี้มาคือกันเนาะ ก็จั่งได้รู้นี่แหละ
โดย
<chuckles>
<laughs> แม่นหยังดอก
เคยเป็นกรรมกรบ่
แม่นเคยเป็นกรรมกรมาก่อนเฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหละ อืม <laughs>
<laughs>
จั่งใดมีคำถามหยังสิถามอีกสาวน้อยนี่
<laughs>
ก็
จั่งว่าเนาะ <chuckles>
บ่มีบ่เจ้าน่ะ อืม
นั่งเบิ่งสาวแต้วอยู่นี่แหละ
<laughs> อ้าว อีบ้าเจ้าหั้นเนาะ
<laughs>
และอ่า ก็คือทางสาวแต๊บนี่ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะมื้อนี้
โดย
แต่ว่ามื้อนี้น่ะมีหนุ่มหนุ่มแชตเข้ามาจีบอยู่บ่
มื้อนี้น่ะบ่มี แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีอยู่
ส่วนหลายแชตกลางวันหรือกลางคืนส่วนหลายนี่
อืม
กลางวันแหน่ก็มีกลางคืนแหน่
อืม ก็แสดงว่าช่วงเพิ่นมีเฮ็ดงานบ่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
เพิ่นแชตมาก็ตอบเลยโลดบ่
ก็มี
ก็ตอบ <chuckles> เพราะว่าบ่ได้ไปไสเดะ
อื ม
ตึกช่วงว่างเนาะ
โดย
แม่น
อ่า คือคือช่วงนี้เราถ่ายคลิปนี้แชตมาเพิ่นก็ตอบบ่ได้กันแล้วตอนนี้ก็ อ่า
<laughs>
ก็อยากให้เนาะ เขาหนุ่มหนุ่มเข้าใจเวลาแชตมา อ่า ตอบช้าแต่ก็ตอบก็ดีกว่าบ่ตอบเนาะ เพราะว่าเรานี่ก็
แม่น
โดย
เอาง่ายง่ายคือมีเวียกมีงานต้องเฮ็ดเนาะ
แม
เวียก่งานก็สิเข้าตอนใดเราก็บ่รู้อยู่แล้วตัวนี้
น แม่นแม่น
อืม ก็เข้าใจถ้าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก็สิรู้ตัวอยู่ดอก อ่า เพิ่นก็สิเข้าใจในจุดนี้ถ้าเพิ่นเฮ็ดงานคือกัน
โดย
อืม เพิ่นก็บ่ได้ชวนเจ้าไปอยู่นำบ่เวลาคนคนมาแชตมาลมน่ะ
ก็ชวนอยู่ แต่ว่าก็บ่กล้าไป
ชวนอยู่
อืม
ดอก
บ่กล้าไปบ่
แม่น
แต่ว่าถึงขั้นแต่งแล้วนี่กล้าไปบ่
ไป
เออ แต่ว่าแต่งนี่ไปเนาะ
ก็แต่งแม่น แต่ว่าอั่น
อืม
คันสิให้ไปอยู่นำ แต่ว่ายังบ่มีอิหยังนี่ก็บ่กล้าไป
อื
โดยโดย
ม
โดย
ต้องมี
ย้านในจุดใดที่ว่าบ่กล้าไปนี่
<laughs> ก็ย้านในหลายจุดนั่นแหละ
หลายจุดแม่นบ่
แม่น
อ่ะ รวมรวมก็คือตามข่าวเนาะว่าซั้นซะ
โดย
แม่น
อ่าหลอกนั่นหลอกนี่เนาะ
คุมื้อนี้ก็ แม่น
ก็ทางเราเป็นฝ่ายหญิงเนาะ ก็อาจสิเสียหายแหน่
อืม
จนกว่าแบบว่าเพิ่นสิมาร้องมาขอให้ถูกต้องเนาะ
เอาง่ายง่าย
แม่น
ไปนำได้
ก็คือเรานี่ก็รู้หน้า อ่ารู้ตัวแต่บ่รู้ใจนี่แหละบ่รู้เดะภายในเพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะ
แต่บ่รู้ใจหั้นล่ะ แม่น
อ่าความคิดเพิ่นสิคิดนี่เรานี่ในแง่ลบบ่หรือว่าในแง่บวกเนาะ
โดยโดย
แม่น
อ่า เราต้องรอบคอบว่าซั้นซะ อ่า บางคนนี่ก็เอาหน้าตามาล่อก็มีเดะบางคนแบบผู้ชายหน้าตาดีดีนี่มาหาลมผู้สาวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บางคนเขาปลื้มเนาะ
แม่น
อ่า ปลื้มคนหล่อ
บางคนก็มักอยู่แล้วหั้นล่ะแต่ว่า
อ่า
บ่รู้ว่าธาตุแท้เป็นแนวใด
อ่า แล้วเขาก็ล่อไปบางคนก็
โดย
อ่า ถูกขายบ่หรือว่าถูกไปใช้เวียกใช้งานฟรีบ่ประมาณนี้หั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
ก็คือเว้าตามข่าวที่เราเห็นมาเนาะ
แม่น
อืม
โดย เพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากมาหาบ่
เพิ่นก็อยากมาหามาลิ้น แต่น้องก็ว่ามาได้มาลิ้นมาหัว
อืมอือๆ
มาได้เนาะก่อนที่ทางเพิ่นสิลงไทยไปหาเงิน
แม่น
<chuckles>
<laughs>
อืม
มาเบิ่งความเป็นอยู่ของเราเนาะ อ่า เพิ่นรับได้บ่
แม่น
ฐานะครอบครัวเรา ก็คือยินดีต้อนรับเพิ่น
แม่น
<laughs>
<laughs>
ไผเดะสิครองใจสาวแต๊บได้นี่เนาะ ลุ้นเดะเนาะ <laughs>
ถ้าการแบบว่าจะถึงขั้นว่าเป็นผัวเป็นเมียนี่ต้องให้เพิ่นพิสูจน์หยังบ่อันดับแรก
ก็พิสูจน์หยังบ่หลายหั้นแหละ คือต้องมาเรือน ต้องมารับก่อนว่าเจ้า เจ้าสิรับได้บ่หรือรับบ่ได้
โดย
แล้วเจ้า อั่น สิจริงจังบ่ บ่แม่นว่าไปอยู่นำเพิ่นแล้วเพิ่นสิเว้าจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
โดย
ความหมายรู้อยู่เราทุกข์แล้วสิมาเอาแล้วสิเว้าหั้นนะ
อืม
มันก็เป็นไปบ่ได้
โด ย
อืม
เพราะว่าเห็นหลายคู่แล้ว
อืมอือ
เห็นหลายคู่แล้วแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
โดย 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 โดย
ต้องมาพิสูจน์ให้เห็นต้องมายืนยัน ต้องมาเบิ่ง อ่า
แม่น
บ้าน
โดย
มาเบิ่ง
ของสาวแต๊บเพิ่นเนาะ
แม่น
อ่ามาเบิ่งแล้วนี่เรือนเป็นแนวนี้เนาะ
โดย
อ่า พ่อแม่ข้อยอายุส่ำนี้หน้าตาแบบนี้นิสัยแบบนี้เนาะ
แม่น โดย
หรือว่าทางสาวแต๊บนี่คนแบบนี้หน้าตาแบบนี้ เจ้ารับได้บ่เนาะในจุดนี้อ่
แม่น
โดย
า ถ้าว่ารับได้มันก็สิอยู่นำกันแบบว่า จั่งใดบ่ผิดบ่เถียงบ่ร้ายกันเนาะ
แม่น
แล้วก็บ่เว้าใส่กันพร้อมหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า
โดย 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 ถือว่า อ่า โอเคอยู่เนาะ ที่ว่ามีให้เพิ่นเฮ็ดสิ่งนี้เนาะ
โดย แม่น
คนเราก่อนสิตกลงปลงใจก็ต้อง อ่า เห็นครอบครัวเรือนชานซึ่งกันและกันเนาะความเป็นอ่ยู่
แม น
แล้วก็ต้องเห็นคุณงามความดีเนาะของแต่ละฝ่าย
โดย
อ่า ว่าเพิ่นนี่ก็พิสูจน์ว่า เออ สิสามารถดูแลสาวแต๊บได้บ่หรือว่าครอบครัวพ่อแม่ของสาวแต๊บเนาะได้บ่ประมาณนี้หั้นนะ หลายหลายคนเนาะหรือว่าทางพ่อแม่ถ้าว่าเห็นลูกนี่อ่าได้เนื้อคู่ที่ดีเนาะหรือว่าดูแลลูกสาวเพิ่นได้เพิ่นก็โอเคแล้วทั้งพ่อทั้งแม่นี่
เพิ่นก็ดีใจนำแล้ว <chuckles>
อ่า แต่บัดนี้ทางทางลูกเนาะถ้าแบบว่าถูกคนดีเนาะเอาง่ายๆคือได้สามีที่ดีเพิ่นก็ต้องคิดเห็นคือกันว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทางนี้ก็คือทางนี้ก็พ่อทางนั้นก็พ่อเนาะ
แม่น
อ่าบ่แม่นว่าเอาไปแล้วทางนี้บ่นับญาติเป็นพ่อเป็นแม่นี่เจ้าสิเอาบ่ซะ
บ่
อ่ามันก็ต้องแบบนี้คือยกตัวอย่างคือเจ้าไปบ้านเพิ่นเนาะทางนั้นก็ต้องเป็นพ่อเป็นแม่เจ้าคือกันหั้นแหละ
โดย แม่น ก็คือพ่อคือแม่เรานี่ล่ะ
อ่า โดยนี่แหละก็คือต้องให้เข้าใจจุดนี้
โดย
คือบางคนก็เห็นมาแล้วเนาะ
โดย
อ่าเอาแต่ลูกสาวเพิ่นอ่าครอบครัวเพิ่นบ่
แม่น
อืม
เอาบัดนี้
<chuckles>
อ่าหลายๆคนแล้วมันอยู่นำกันบ่ได้เนาะตัวนี้
แม่นแล้ว
โดย
อืมถ้าหากไผอยากได้อ่าเอาง่ายๆคืออยากได้ลูกอยากได้เมียหรือว่าอยากได้ผัวเนาะต้องเฮ็ดข้อตัวนี้ให้ได้สำคัญแหละตัวนี้ก็ได้
โดย
อ่าก็ย้ำอีกทีเนาะสำหรับพ่อฮ้างพ่อหม้ายเนาะลูกต้องมีหนึ่งคนแม่นบ่
แม่น
อ่าลูกสองลูกสามนี่ก็ขอปฏิเสธไปอ่าเผื่อมี เอฟ ซี หน้าใหม่เข้ามาย้านเพิ่นบ่รู้เนาะแต่ว่าเวลาเพิ่นแชตมาเจ้าได้ถามเพิ่นอยู่บ่
ก็ถาม
ถามว่าเรื่อง
เดี๋ยวบางทีเพิ่นก็บอกเอง <chuckles>
บอกเองบ่เออแสดงว่า
โดย
อืม
เพิ่นเบิ่งคลิปเนาะเบิ่งคลิปเพิ่นอาจจะเบิ่งจนจบพู้นแหละเพิ่นจั่งสิรู้เพิ่นจั่งแนะนำมาได้นี่
แม่น
โดย โดย โดย
อืม
อา แต่ฝนสิตกแล้วเนาะบัดนี้
มายามใดครึ้มยามนั้นเนาะ <laughs>
<laughs>
บรรยากาศดีอันทางบ้านสาวแต๊บนี่หนุ่มๆเพิ่นก็ถ้ามานี่ก็ถือว่าโอเคเนาะอ่าเป็นธรรมชาติเรือนมันก็อาจจะมีติดป่าติดดอนแหน่จักหน่อยเนาะ
ก็ ก็ดีเนาะ
โดย
ไปหาเห็ดอยู่บ่ช่วงนี้
ก็ไปอยู่
ได้อยู่บ่
ช่วงนี้มันเซาออกแล้ว
อืมคือว่าเนาะ
อืม บ่ได้แล้วเนาะ
มันออกดนแล้วเนาะ
แม่น
อืม
โดย โดย โดย
คันว่าไปหาหน่อไม้หาหยังนี่ไกลบ่ไปหานี่
ก็ไกล ไปทางพู้นพู้นน่ะ
โอ้ตามห้วยพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
เผื่อแบบว่ามีหนุ่มๆอยากให้สาวแต๊บพาไปหานี่กล้าพาไปอยู่บ่
อืม
<chuckles> ก็ไป ไปหลายหลายคน <chuckles>
<laughs> คือไปหลายๆคนเนาะถ้าถ้าว่าอยากอุ่นใจก็ชวนทีมงานเราได้เนาะสิเป็นมือกล้องให้หั้นนะ
แม่น <chuckles>
<laughs> มันสิได้มีแบบเออคลิปพยานแบบว่าเออหนุ่มผู้นี้เนาะผ่านการตรวจสอบแบบว่ามาเป็นเขยลาวบ่เนาะอ่าคือบางคนก็บ่แม่นต่างเว้าว่ารวมคนเนาะคือบางคนเนาะอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็บางคนนี่ก็ติดหรูอยู่สบายเนาะ
โดย แม่น
อ่ามาเห็นตอกเห็นตมนิดหนึ่งก็เพิ่นก็อยากเปื้อนอยากขยะแขยงหั้นนะ
แม่น
อ่าสำหรับคนที่ว่าติดหรูอยู่สบาย
โดยโดย
คือว่าสาวลาวเรานี่ก็ต้องมีไร่มีนาเนาะเอิ้นว่าลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ
แม่น
อ่า อ่ะ จั่งใดสาวลาวน้อยมื้อนี้สัมภาษณ์เพิ่นครั้งนี้ก็ได้
โดย
มีหยังสิถามเพิ่นอีกบ่
ทาง เบิดแล้วเนาะสาวหล้าน้อย
หมดบ่ ถ้าได้เบิดก็สิได้ขอโจะไว้ก่อนเนาะ เพื่อแบบว่าทาง
โดย
เอฟ ซี มีคำถามใดเนาะอยากถามทางสาวแต๊บเพิ่น หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับโตสาวแต๊บนี่ก็ทักเข้ามาเนาะ อ่า
โดย
ทักมาถ้าหากว่าบ่มีเฟซมี LINE เพิ่นก็ทักมาทางช่อง YouTube เรา ช่อง YouTube เรามีแจกเนาะ ทั้งเฟซทั้ง LINE อิหยังต่างๆเรามีแจกให้
โดย
อ่า สำหรับ เอฟ ซี เก่าหรือว่าเคยแชตแล้วอยากรู้ก็สามารถแชตได้เนาะ
โดยได้
อ่าถามได้ คันบ่ถามก็บ่รู้คือว่าหั้นแหละ
แม่น
อ่า ต้องถามให้เข้าใจก่อนจะจั่งใดสิรู้ใจนิสัยใจคอกันเนาะ
โดย
อืมอ่ะ
โดยโดย
โอเคโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอโจ้ไว้อีกเทื่อ ก็ไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าเนาะ
โดย
สำหรับวันนี้ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้
โดยโดย
โดยอ่า
โดย อะสบายดี
สบายด
ี